วัดโพธิ์ศรีบ้านน้ำก่ำ ตำบลน้ำก่ำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ถือเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งในแถบนี้ ตั้งอยู่ริมฝั่งโขง อายุร่วม 244 ปี ภาพแม่น้ำโขงหน้าวัดที่สวยงาม สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตพี่น้องไทยลาว สองฝากฝั่ง และเชื่อมวัฒนธรรมประเพณี งานบุญงานกฐินผ้าป่า และบุญมหาชาติ ที่สืบทอดพระพุทธศาสนา ไปมาหาสู่กันมาเนิ่นนาน จากรุ่นสู่รุ่นไม่เสื่อมคลาย
สมัยก่อนจริงๆนั่นจุดประสงค์ คือฝั่งลาวกับฝั่งไทยก็ไม่มีความหมายว่าเป็นประเทศไหนดูถ้าฉันเกิดมาเป็นเด็กก็ข้ามไปข้ามมาใครอยากไปก็ไปใครอยากมาก็มาไม่ว่าใครเป็นลาวเป็นไทยหรือเป็นอะไร เดี๋ยวก็ไปทำสวนอยู่ที่โน่นนะเช้ามาก็ไปเกี่ยวข้าวไปทำนาอยู่ที่โน่นก็มีใครแล้วแต่ใคร มีอะไรธุระอะไรจะไปหาอยู่หากิน ตอนฉันมาบวชเสร็จ เป็นสามเณรอยู่ท่านเจ้าวาดตอน เข้าพรรษาน้ำมันจะเต็มฝั่งใช่ไหมน้ำเต็มฝั่ง ตอนเดือน 9 เดือน 10เป็นกลางพรรษาท่านเจ้าวาดหลวงปู่เก่าท่านมักจะพาข้ามไป แล้วก็ พาข้ามไปทอดต้นทอดเขาเรียกว่าทอดพระป่า ทอดพระป่าตามวัดตามบาอะไรต่างๆเหมือนเราไปทอดเทียนเนี่ยเมื่อก่อนนี้มันไปมาหาสู่กันอย่างนั้นแหละแล้วเขาก็ข้ามมา ทำบุญตอบกันเนี่ยมาทอดต้นทอดอะไรเรียกว่าทอดพระป่าเนี่ยก็มา
สลับกันไปมา
สลับกันไปมาอยู่อย่างนั้นแหละในทางศาสนาตอนฉันมาเป็นพระแล้วนี่ก็ มีประเพณีบุญพระเวสสันดรบุญประจำปีที่ว่าถือบุญสำคัญของหมู่บ้าน
ครับ
ก็ยังไปเชิญทางโน้นมา อย่างน้อยก็20หมู่บ้าน
โอ้
20วัด
ครับ
แต่ละวัดก็มาเทศพระเวทในนี่แหละมาทำ พระเวสสันดรร่วมกันทั้งนั้นแหละทุกๆปีถ้าขาดกันก็ไม่ได้
ครับ
ทั้งญาติโยมด้วยทั้งพระด้วย
วัดโพธิ์ศรีบ้านน้ำก่ำ มีสิมหรืออุโบสถที่เก่าแก่ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2476 เป็นสถาปัตยกรรมทรงพื้นถิ่นอีสาน อิทธิพลศิลปะตะวันตก โดยฝีมือช่างญวน สร้างก่ออิฐถือปูนผสมยางบง ในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า ส่วนด้านหน้าบันของสิม มีจิตรกรรมปูนปั้นพระนารายณ์ทรงครุฑ มีพญามังกรขนาบซ้ายขวา ลักษณะศิลปะผสมผสานอินโดจีน ภายในสิมประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระประธาน ฝาผนังด้านหลังพระประธาน มีภาพวาดระบายสีจิตรกรรมฝาผนัง มีเหล่าเทวดานางฟ้าร่ายรำเสมือนหนึ่งอยู่บนสวงสวรรค์ วัดโพธิ์ศรียังมีแผ่นศิลาใบเสมาแกะสลักข้อความอักษรธรรมโบราณ บันทึกเรื่องราวของการสร้างสิมในปีพุทธศักราช 2476 มีพระอธิการพรหมาเป็นผู้นำในการก่อสร้าง นอกจากนั้นภายในบริเวณวัดยังมีต้นตะเคียนทองที่พระมหาสังทองสังขยาโนได้ปลูกไว้ ปัจจุบันสูงพอๆกับตึก4 ชั้น คนโบราณเชื่อกันว่าบริเวณที่มีต้นตะเคียนจะมีจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ อย่างผีนางตะเคียนสิงอยู่ จะขอพรมักจะได้รับโชคลาภจนเป็นที่กล่าวขาน
เป็นต้นไม้ที่เราภูมิใจเราได้ปลูกไว้ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ หายากแล้วล่ะทุกวันนี้เราเกิดใหม่ คงจะไม่เห็นแล้วล่ะต้นไม้ ป่าอย่างนี้ต้นไม้สำคัญ เราเห็นแต่ไม้ตายเป็นขอนเป็นอะไรที่เขามาทำเลขทำหวยแหละแต่ว่าต้นสดๆอย่างนี้หายากแล้วล่ะ
สิมโบราณและต้นตะเคียนทองไม้หายาก รวมถึงต้นประดู่ต้นกฤษณาต้นมะค่า ที่เจ้าวาดวัดโพธิ์ศรีได้อนุรักษ์ไว้ นอกจากให้ความร่มรื่นภายในวัดแล้ว ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่เราทุกคนภาคภูมิใจและช่วยกันอนุรักษ์สืบสานต่อให้คงอยู่สืบไป
DJ Erwin.